สวัสดีครับ พบกับช่องเลี้ยงวัวบ้านนอกนะครับ วันนี้ไปเกี่ยวหญ้า หวานอิสราเอลให้กินนะครับ โอ้ กินดีมากนะครับหญ้าก็อ่อนนุ่มนะครับนี่ครับ หญ้าหวานนะครับ โอ้ ได้กินของดีครับวันนี้ กินได้ทั้งต้นเลยนะครับลำต้นมันก็อ่อนนุ่มนะครับ เพราะมัน ต้นมันยังบ่แก่นะครับ อร่อยหรือเปล่าเด็กๆ นี่ครับ พาเด็กๆมาด้วยนะครับวันนี้ มาให้อาหารวัว คือหญ้าวัวหญ้าหวานอิสราเอลครับ
เพราะว่าที่บอกคือว่าสระอยู่ก็
เจ้า
ทำไม
มันเป็นหญ้าตีบยุ่งยากนะครับตัดมาให้กินกินเลย บ่ต้องได้บดนะครับ เพราะลำต้นมีป้องทีครับ กัดได้ นี่ครับ กินทั้งวัวเล็กและวัวใหญ่ อร่อยหรือเปล่า นี่ครับนี่ผมก็ใส่ตียานมนะครับ ตัวนี้นะครับสูนเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ แผลหายสนิทแล้วครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็ดีทำไว้นะครับ มันจะอยู่กับเฮาแหมเมิน ตัวผู้อีกบ่ต้องทำก็ได้ครับ ดูฟังเสียงมันกัดนะครับ ระวังมันดึงมัน มันอ่อนนุ่มมากเลยนะครับ
อันเนี้ย
เลี้ยงแบบขังนะครับ พื้นที่ผมมันกว้างนะครับเป็นสวนยางนะครับมีประมาณ5 ไร่นะครับล้อมลวด หนามหมดเลยนะครับ สะดวกกับเฮานะครับเวลาเฮาจะไปไหนมาไหนครับเกี่ยวหญ้าให้เหียสบาย ถ้ามีแปลงหญ้าแล้วโอ้สบายเลี้ยงวัวเป็นเลี้ยงง่ายเลยนะครับ ปีนี้จังไห้แฮะแล้งจัดนะครับ ต้องคอยดูเรื่องน้ำนะครับ นี่ครับ ถึงฝนตกแต่ยังไม่มีน้ำนะครับ ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมครับแล้วก็พอดีมีเรื่องโควิดมาตัวนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นไหนแล้วครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ นี่ครับพันธุกรรมของมันนะครับ แม่หน้าแดน นี่ครับลูกก็เหมือนกันนะครับ
ที่เราแพนด้า
ตัวผู้ครับ
แพนด้านี่แพนด้า แพนด้าไอ้วัน
มีปัญหาครับต้องขุนอย่างเดียวครับ ขุนเขาบอกอู้ถึงเรื่องสี
ทำอะไรวะ
ความแตกต่างสองสี เขาบอกอู้ถึงแล้วครับ